คนอีสานนี่แม่งมีเสน่ห์มากเลยนะเว้ย
คนเราเกิดมาทั้งทีต้องเป็นคนอีสานสักทีมันเคยฟังเพลงว่าคาราบาวเขาบอกเปาบุญจินดั้งเดิมเป็นคนอีสาน
เราลองมาทั้งทฤษฎีกันดีกว่าทฤษฎีทุกคนเป็นคนอีสาน
เออ everyone นี่คนอีสาน
โรนัลโดก็เป็นคนอีสาน
ทุกคนคือคนอีสานลอง
อีลอนมัสก์ก็เป็นคนอีสานสตีฟจ็อบส์ตอนป
เออ
สี่ก็อยู่กับคนอีสาน
เออทำไมภาคอีสานแม่ง popular จังเลยวะไอ้เหี้ย ทำไมนึกถึงต่างจังหวัดแล้วนึกถึงอีสาน
เชี่ยทฤษฎีป่ะ
คนอีสานแม่งแทรกซึมอยู่ทุกที
เชี่ย
เรากำลังพูดภาษาอีสานอยู่
แล้วภาษากลางอ่ะ
ภาษากลางเป็นภาษาที่พวกอีสานคนคิดค้นขึ้นเพื่อหลอกพวกเรา
ชาวอีสานครองโลกเดี๋ยวพรุ่งนี้โจไบเดนประกาศเป็นภาษาอีสานเลย <laughs> เคยกินซับเวย์ป่ะมึงอะ
ไม่เคย
อร่อยไหม
อร่อยมาก
มันชอบมิ้นท์ไหม
เฉยๆมีที่เป็นคนหรือมีที่เป็นอาหาร
อ้าวมิ้นท์ที่เป็นคนมั้งอ้าวไอ้เหี้ยอ๋อกูชอบมิ้นท์เหมือนกันเลยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่คนชื่อมิ้นท์
ไม่ไม่มีคนชื่อมิน
มีกูมีกูไปดูหนังกับเขามา
อ้าวเหี้ยเอ้ยคนเดียวตอนประถมไหมเนี่ย
เออ ไม่ใครไอ้เหี้ยเรามีเพื่อนตอนประถมชื่อมิ้นท์เหรอ
มีเพื่อนกับแนนอ่ะ
ที่อ้วนๆปะ
อืมผอม
เออผมยาวๆ
อืม
ใส่แว่น
โอเค ใส่แว่นไหม
ทำไมมึงไม่ชอบมิ้นท์นะ
อืมไม่ไม่ไม่ได้ชอบพูดเฉย
แต่ถ้าเลือกได้มันก็ไม่เอาใช่ไหม
ๆไม่เอาเหี้ยตอนนั้นตอนประถมนะเว้ย
ไม่ไม่กูพูดถึงของกินแล้วตอนเนี้ย
อ้าวโอ้ยหน้าหี
เออ ไม่
เฮ้ยเหี้ยเสียงหนูแฮมสเตอร์
แฮมสเตอร์ร้องเงี้ย
เออกูตื่นเช้ามากูให้อาหารมันละเปิดกรงมาแล้ว
บ้านมึงน้ำท่วมไหมท่านเทพ
โท่วมที่ผายเลยบ้านกูอยู่ต่ำกว่าหมู่บ้านอะแล้วหมู่บ้านมันก็อยู่ต่ำกว่าถนนโคตรปกติอยู่มาเดือนนึงละกูจะเปลี่ยนใน Google Map แบบเป็นแบบเป็นคลองร่างชื่อว่าคลองบางอ่อง
พระอภัยมณีเป่าปีหรือเป่าคุย
เป่าปี
สุนทรภู่เป่าอะไร
ไอ้เป่า กูเล่นนี่อะไรอยู่เลยกูเล่นไอ้นี่เป็นสนามฟ้าแลบเลยสัส
สุนทรภู่เป่าสุนทรภู่เป่าไวโอลิน เขา
เป่าไวโอลินเป่า ว่าข้างบ้านด่าแล้ว
เออต่อข้างบ้านเลยบ้าน
ไม่ใช่ข้างบ้านกูพ่อกูเองไอ้เหี้ย
แฮมสเตอร์ชอบกินชีสจริงไหม
มัน แฮมสเตอร์วันพ่อกินชีไม่เห็นที่ไหนมา
อ้าวไม่ใช่เหรอ
แฮมสเตอร์กินแมวน้ำไม่รู้อะแฮมสเตอร์กินเสือนะเว้ยแล้วทำไมเสือถึงต้องมีแบบเขาเรียกว่านะกับทักษะการป้องกันตัวแล้วกันเออเพราะว่าเสือมันต้องระวังเว้ยว่าในป่ามันจะมีผู้ล่าออกมามึงนึกภาพนะเสือกำลังเดินอยู่เว้ยอยู่ในป่าใช่ไหมกำลังหาอาหารทันใดนั้นข้างๆพุ่มไม้มีเสียงครุกครุกครุกทันใดนั้นเสือก็รู้ทันทีว่ามันกำลังจะถึงจุดจบเนื้อเสียงครุกครุกครุกก็ดังขึ้นเรื่อยๆทันใดนั้นแฮมสเตอร์ก็โดดออกมากัดคอเสือเสือตายทันทีแล้วแฮมสเตอร์ทั้งฝูงก็กินเสือหมดจนเหลือแต่กระดูก
แต่ทุก มันโคตร random เลยเฮีย
ปัสโล inspiration ป่ะ
เออโคตรพาตุโลเลยเฮีย และทันใดนั้นเสือตัวนั้นนะลูกก็มีแฮมสเตอร์กระโดดมันก็มากัดคอ
แล้วมันจะตายไหมครับพ่อมันตายหมดแล้วแหละลูก
เออ
ไม่มีใครรอดชีวิตจากหนูแฮมสเตอร์บ้าเลือด
แหละ
ถูกรถชนรู้ตัวอีกทีกลายเป็นแฮมสเตอร์ในต่างโลกแล้ว
เชี่ยไม่ชอบกินน้ำเลย
ไม่ชอบกินน้ำมึง อยู่บนโลกนี้ได้ไงวะ
เรากินน้ำกูเกี่ยวว่ากูต้องกินต้องกินนะ
โอ้โหน่าจะอยู่ได้ไม่นานแล้วอย่างงี้ ชิ
หืม
คอนี่มันมีกี่คอคอมนุษย์คนเรามีกี่คอ
มีอยู่คอชนิดเดียว
แขนมีกี่แขน
แขนมีสอง
ไหล่อ่ะ
ไหล่มีสอง
อืมแต่คอมีอันเดียว
ใช่
ไหล่มีสองไหล่ก็มีมากกว่าแสดงว่าไหล่อะมากกว่าคอเพราะกูหล่อมากกว่าใครไงล่ะ เยียบ เนี่ยนี้มันก็เกินไปเกินไป
อ๋อเกินไปเหรอ เมื่อเอารูปใครไปติดในภู
จากซงจินอูปะล่ะ
ใครอะ
ซงจินอูมีกี่คอ